ครับผมก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel นะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ yutthapong Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับจากสมาคมผู้ประกอบการนะครับส่งออกทุเรียนไทยและมังคุดนะครับหรือ ดี เอ็ม เอ นั่นเองนะครับผม ดี เอ็ม เอ คืออะไรนะครับก็คือสมาคมผู้ประกอบการนั่นเองนะครับส่งออกทุเรียนไทยนะครับผมก็สรุปนโยบายนะครับ ของ ดี เอ็ม เอ นะครับก็วันนี้มีมาสรุปให้นะครับหลังจากที่เมื่อวันต่อวันนี้นะครับมีข่าวออกมาว่าทางจีนนะครับ งดรับซื้อทุเรียนไทยชั่วคราวนะครับเพราะว่ามีการปัญหาของเนี่ยเนี่ยเนี่ยวิดวิดสิบเก้าเนี่ยนะครับผมผมเองก็ไม่อยากพูดนะครับเพราะว่า มันมันจะผิดข้อบังคับนะครับของทางยูทูบเบอร์นะครับผมผมก็พูดได้แค่นี้นะครับนิดหน่อยพอเข้าใจกันนะครับเมื่อตรวจพบนะครับก็มีการเข้มงวดนะครับพอเข้มงวดปุ๊บนะครับทาง ดี เอ็ม เอ ก็ต้องมาประสานนะครับในเมืองไทยเราเองนะครับทำให้ราคาหล่นวูบลงพอสมควรนะครับผมก็สรุปนโยบายนะครับของ ดี เอ็ม เอ นะครับก็คือหนึ่งนะครับทำความสะอาดล้งนะครับสม่ำเสมอนะครับสอง ตรวจพนักงานในล้งทุกๆเจ็ดวันก็คือ antigen test นะครับหรือ เอ ที เค นะครับเพื่อให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็สามนะครับป้องกันเคร่งครัดตามมาตรฐานนะครับมาตรการของสาธารณสุขนะครับผมถ้าเกิดเท่าแก่อนุมัตินะครับก็พร้อมเปิดได้เลยนะครับผมนี่คือมาตรการของ ดี เอ็ม เอ นะครับที่วางมาให้กับล้งทุเรียนนะครับได้ดำเนินการแล้วก็จัดการในล้งนะครับหลายล้งก็ประกาศงดรับซื้อทุเรียนนะครับก็ทำให้ชาวสวนเดือดร้อนนะครับถ้าล้งอยู่ได้ชาวสวนก็อยู่ได้ทุกอย่างต้องอยู่ร่วมกันนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับนี่คือมาตรการนะครับก็นำมาฝากนะครับส่วนราคาเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งนะครับผมลงให้นะครับวันนี้ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ